สวัสดีครับต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่วงละครพื้นบ้านละครจักรๆวงศ์ๆกับดิน Pacharapapon นะครับมาพร้อมกับเสียงกรี๊ดของเด็กๆแถวนี้นะครับโอ้เล่นกันยามเย็นนะครับวันนี้มาในชุดแปลกๆเพราะว่าคุณผู้ชมครับ พระสุธนแล้วก็มโนราเนี่ยอภิเษกกันถึงสองรอบแล้วก็ดีลองย้อนกลับไปดูนะคุณผู้ชมการแต่งตัวเนี่ยมันทำให้ เวลาเรามองคนเนี่ยก็ดูเปลี่ยนได้นะเนี่ยวันนี้นินก็เลยเออลองใส่บ้างขำๆนะลองโพกหัวแล้วก็นี่เป็นเสื้อนะแล้วก็แบบเออลองดูอะเนี่ย เห็นนะคือหน้าเราเปลี่ยนได้เลยนะหรือว่าเรามองคนเนี้ยเวลาเขาเปลี่ยนตัวเนี้ยเหมือนดินเงี้ยใส่เสื้อดำบ่อยมากโดนทักพอๆกับที่พระสุธนโดนทักเลยว่าเอ๊ะทำไมถึงไม่เปลี่ยนเสื้อเลยไม่เปลี่ยนเสื้อให้พระเอกหน่อยเหรอเนี่ยเออก็ลองดูเอ๊ะถ้าเราเอามาใส่เงี้ยคือมันมีฉากที่ว่าตอนที่มีการอภิเษกที่อุดรปัญจาคุณผู้ชมจำได้ไหมเนี่ยภาพเนี่ย คือรู้สึกว่าเออฉากนี้เนี่ยทั้งพระสุธนแล้วก็มโนรานะครับพระสุธนก็ใส่ชุดเดิมนี่แหละแต่ว่าเปลี่ยนเครื่องหัวอันนี้ลองใส่ดูเปลี่ยนเครื่องหัว คือดูออร่าแบบจับดูแล้ววันนั้นน่ะเป็นฉากเดียวที่รู้สึกว่าเขาดูแบบ อิ่มเอมดู happy มันออกมาเลยนะมโนราเหมือนกันมโนราใส่ชุดเดิมแต่ว่าเปลี่ยนเนี่ยไอ้ตรงสบายที่ห่ม เออก็ดูเปลี่ยนเลยคุณผู้ชมรู้สึกไหมรู้สึกว่ามันขับผิวเขามันดูแบบ เออ ดูสวยดูสง่าดูเปลี่ยนได้เลยนี่ก็เลยเฮ้ยลองดูดิ <laughs> บ้าบ้าบอๆเนี่ย อ่ะถ้าเรามาใส่ข้างหน้าคือมัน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 ก็คือแบบเออการแต่งกายมันก็คือเปลี่ยนแบบ นี่คือเป็นอะไรอีกอะ <laughs> ตลกครับวันนี้มาบอกว่าไม่จริงจังมากตลกตลกแล้วก็ อ่าวันนี้ครับวันนี้ชุดที่เขาใส่วันนี้เนี่ยก็ เข้าแก๊งกินนรแล้วเห็นป่ะเออ ไม่ได้แบบปกปิดมิดชิดอะไรแต่ว่าชุดนี้หลายคนบอกว่าเห็นแล้วคุ้นมากมันก็เป็นชุดเดียวกันกับที่ น้องข้าวตูนะครับเคยแสดงเป็นพระวิษณุ ในเรื่องสังทองชุดเดียวกันเทียบให้ดูเนี่ยนะชุดเดียวกันแต่ว่าการอภิเษกที่นครไกรลาสดูเหมือนจะเรียบง่ายเนอะก็ จับมุมแคบๆแล้วก็ไม่นานมากนะครับ อ่ะวันนี้มาเท่านี้ให้เห็นแล้วเห็นไหมก็เปลี่ยนน้องข้าวตูก็เปลี่ยนอ่ะเครื่องหัวเขาเหมือนเดิมแต่ว่าพอชุดเปลี่ยนก็ดูแบบดูเปลี่ยนไปอีกแบบหนึ่งอะแต่มโนราวันนี้ยังเหมือนเดิม อ่ะติดตามครับตอนสุดท้ายเราติดตามกันมานานแล้วนะเดี๋ยวลองดิลองแบบนี้ดิ นี่ก็เหมือนเดิม <laughs> ของคอ หนาว โอเค ประมาณนี้อ่ะไปแล้วคุณผู้ชมเดี๋ยวติดตามไปด้วยกันนะครับวันนี้ขอบคุณที่มาติดตามรับชมมาแค่นี้แหละจะมาบอกแค่นี้แหละว่าเอ้ย วันนี้ดูแบบ เปลี่ยนคุณผู้ชมล่ะลองเปลี่ยนดูครับลองเติมอะไรดูก็ได้ผมคิดว่าว่ามันไม่มีผิดไม่ถูกมันเป็นความสนุกมากกว่า วันนี้ไปแล้วจริงๆสวัสดีครับ